อำลาอะไรโบกมือแกว่งไกวหมายถึงจากลา สิ้นสุดแล้วบางนา สิบเอ็ดปีของชาวช่างกล เรื่องราวดีๆจะเก็บไว้ในห่วงความทรงจำไม่ว่าเช้า หรือค่ำพวกเราคือนทก อำลาอะไร เหมือนหัวใจมันจะสลายที่แห่งนี้เคยมีเพื่อนตายเคยกอดคอกันสู้ฟันฝ่า
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dekchang ทีวี เก้าสิบ นะครับวันนี้ผมอยู่กับนิดาบริหารธุรกิจและวิศวกรรมนะครับ โอนิดาศูนย์หนึ่งแล้วก็วีนิดาศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับโอสวัสดีครับวีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดี
โอช่วยเล่าบรรยากาศตอนอยู่ในยุคที่ตอนนั้นเรา ช่วงที่รื้อโรงเรียนเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนที่กลับไปเรียนปวสครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นไงบรรยากาศตอนที่เราเรียนอยู่
ก็ ช่วงนั้นก็สนุกดีนะครับที่กลับไปก็
อ่า
เหมือนใจอะไรอยู่โรงเรียนอบอุ่นนะอยู่ในโรงเรียนแล้วอบอุ่นแต่ตอนนั้นอ่ะผมถ้าในโรงเรียนจริงอะผมเป็นพี่ใหญ่แล้ว
อ่า เป็นพี่ใหญ่เลย
ผมเป็นพี่ใหญ่ ผมไว้ผมยาวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับผมนะผมไว้ผมยาวฮิปปี้อาจารย์อาจารย์นิพนธ์ให้เลย
ให้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเข้าไปอาจารย์ให้
เออ ผมเห็นผมอย่างนี้เลยนะเออ
ใช่ครับ อาจารย์ให้เพราะว่าเขาบอกผมมีเหตุการณ์นิดหน่อย
ครับครับ
เหตุการณ์แล้วก็เข้าห้องปกครอง
ครับ
ก็เลย อาจารย์นิพนธ์เป็นคนออกออกตัวแทนอาจารย์คนอื่นว่า
อืม
ไอ้คนเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนรับผิดชอบเอง
รับผิดชอบเองอืม
ใช่ครับก็ดันจนผมจบปวส
ครับ
มาครับ
อืมนี่ถามนิดนึง ที่เราเรียนนิดาเนี่ย มันก็ต้องมีแบบโจทย์มีคู่อริทางผ่านระหว่าง สี่หก สองศูนย์เจ็ด อยากเล่านิดนึงครับตอนนั้นเราในยุคนั้นเนี่ยโรงเรียนที่ยังเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่อริกับเรามันมีโรงเรียนอะไรบ้างหลงเหลืออยู่ตอนนั้นนะครับ เอาเอาบีก่อนก็ได้ครับ
เออเอาสายผมก่อนแล้วกันนะ
อ่าสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดภาคค่ำนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่โจทย์
อ่า
เพราะว่าเด็กช่างยุคนั้นเจอใครก็ได้
ใครก็ได้ได้หมด
เขาก็ได้
เขาก็ได้
เราก็ได้
เราก็ได้
และนิดาเพิ่งเปิดเขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครในในสายภาคค่ำนะสองเจ็ด
เออ ครับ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 
แล้วภาคค่ำเขาเนี่ยอย่างแถวบางกะปิแถว หัวหมากเขาก็แต่งตัวตาม เครื่องแบบโรงเรียนเขาแต่ของเรายังไม่มีเครื่องแบบก็
อ่ารุ่นหนึ่งยังไม่มี
อ่า ก็ไปในชุดกองโจร
ครับ
เขายังสงสัยเลยว่าเราเป็นใคร แต่เขาเห็นผมมาเห็นเขาแล้ว
เขา เรารู้เลยเรารู้ว่าเขาเป็นใคร
เรารู้ว่าเขาคือใคร ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะการปะทะกับ สองโรงเรียนนี้กับสามโรงเรียนที่อยู่กมห้าก่อสร้าง
อ่า
มันไม่ไม่ไม่ ไม่ใช้คำว่าปะทะคือยังไม่รู้จักกันเลยอ่ะ
ครับ
ยังไม่รู้จักกันเลย
ยุคแรก
ยุคแรกๆยังไม่รู้จักกันเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ฝั่ง เทคนิคสมุทรหรือว่าฝั่งสารพัดช่างอะไรที่จะจะรู้จักพวกเรามาก
ๆครับครับ
เพราะว่าเขาต้องมาลงรถ ซุ้มที่ผมกินเหล้าซุ้มสองเจ็ดเขาเรียกซุ้มสองเจ็ดภาคอ่าซุ้มสองเจ็ดภาคค่ำเนี่ย
ซุ้มสองศูนย์เจ็ด ครับ
ผมก็จะกินเหล้าสี่คนอะไรเงี้ย ไปก็ ถ่ายเงินเขาบ้างหรือว่า
อ่าอ่า
ถ่ายเงินมันเป็นเพื่อนกันอ่ะ
อ่า
จนหลังๆเขาบอกไม่ต้องแล้วพี่เขาฟักเลยอ่ะ
ผมเลี้ยงเหล้าพี่ดีกว่า
เออผมโอ้ผมอยากเจอคนนั้นมากเลยนะฝากหน่อยนะฝากได้ไหมพี่
อ่าฝากได้ฝากได้พูดเลย
ฝากหน่อยนะครับเออผมเรียกเขาพี่ยักษ์นะ
พี่ยักษ์พี่ยักษ์อ่า
พี่ยักษ์เทคนิคเทคนิคสมุดเอ่อเอ่อแม่
รอบไหน
นกค่ำแม่พิมพ์นะที่เคย
รอบค่ำ เออ
กินเหล้ากับผมที่ซุ้มโค้กสองเจ็ดนะครับถ้าไงก็ฝากทักทายด้วยครับ
เอ อ ถ้าดูอยู่
อ่าติดต่อมาทางเพจหน่อยคือมันเป็นมิตรสหายท่านหนึ่งมาเลยครับ
อ่า
มิตรสหายท่านหนึ่งไปเลยคือต่างสถาบันแต่ว่ามามากินเหล้ากัน
เป็นเพื่อนกันไปแล้ว
อ่าน่าจะเป็นเพื่อนแหละ
แล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยเหรอตอนนั้นน่ะ
เขาอ่ะโดนบังคับให้กินเพราะผมไปถ่ายเงินเขาแต่หลังๆเนี่ยเขาลงมาหาผมเลยไม่ต้องถ่ายแล้วนั่งกินด้วยกันเลย
อ๋อ ครับ แล้วหลังจากจากเรียนจบนี่วีได้เจอป่ะ
ผมไม่รู้จักเขาผมเรียกแต่เขาว่าพี่ยักษ์พี่ยักษ์
อ๋อพี่ยักษ์พี่ยักษ์พี่ยักษ์
อ่าคือการเรียกให้เกียรตินะครับให้เกียรติเขาให้เกียรติเขาเออ
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติเอออ่าอ่าอ่า
แต่ในการปะทะนี้ที่พี่ถามว่าเส้นทางผมมีการปะทะไหมไม่มี
อ่าอืม
พอผมเรียนภาคค่ำหนึ่งเทอมเพื่อนผมย้ายมาตอน
ครับ โอ้
โอ้ย้ายมาลง
เทอมสอง
ปีหนึ่งเทอมสอง
อ่าที่เล่าไปเมื่อกี้
ใช่การปะทะเริ่มเกิดเพราะว่าผมต้องวนไปส่งเขาเขามาสี่หกค่ำคนเดียว
ครับ สุขุมวิทแล้วดิ
ใช่ผมต้องทิ้งพี่ผมสองคนกับเพื่อนผมหนึ่งคน
อ่า อันนี้ไฮไลท์แล้วไฮไลท์แล้ว
อ่าอันนี้ไฮไลท์จะเกิดที่นี่ เพราะว่าผมหลุดจากสายสองเจ็ดก็เพื่อจะไปส่งเพื่อนที่สี่หก
ส่งโอเพื่อนซี
อ่าเขามาคนเดียวก็เลยต้องไปส่งเขา แล้ว อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ปะทะแหละคือ
ครับ
ผมมาจากภาคเช้ามาภาคค่ำผมไปส่งพอไปส่งปุ๊บมิตรสหายฝั่งบางจากเขาเลิกสองทุ่ม
ครับ
หรือสองทุ่มครึ่งผมไม่รู้
ครับ สองทุ่มครึ่ง
อ่าแต่ผมเนี่ยเลิกสองทุ่ม
จ้ากันพอดี
เขาเนี่ยตั้งใจให้เลิกสองทุ่มเพื่อไม่อยากให้ไปจ๊ะ
ให้เราเลิกก่อนอืม
ใช่แต่ผมก็กินยาดองปลอบใจหน้าโรงเรียนก่อน
<laughs> ชะลอเวลา
อ่าชะลอก่อน
ใช่ครับ
เพื่อจะได้
คือเขาให้มึงมากลับสองทุ่มอ่ะ
พอดีกันพอดีเลยดิ
แต่มึงไม่กลับ
เออ
มึงนั่งก่อนสองทุ่มครึ่ง
พอดีเลย
อ่าพอดีแล้วไปสองทุ่มสี่สิบห้าสามทุ่มอ่าพอดีไปให้มันพอดีไปให้มันพอดี
<laughs> พอดีเลยพอดีกันเลย เขาก็ออกมาพอดีเหมือนกันอ๋
ใช
เขาก็ออก่มาพอดีเหมือนโรงงานน่ะพี่แตกมาเลย
อ เยอะไหมตอนนั้นเยอะไหมบางจากเยอะไหม
โอ้โห
โอ้พี่เอ้ยกันนับ
กรุงเทพช่างแล้วกันอ่ะกรุงเทพช่างเยอะไหมอ่ะผมผมเรียนเทพช่างผมผมเป็นตัวแทน
อ่าใช่ครับ
อ่า
แล้วกันอันนี้เราเล่าแบบว่ามิตรภาพนะครับ
มิตรภาพ
ครับผม
เป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนกันนะเราเล่า
มิตรภาพ
ครับ
เออเราอยากจะฟังบรรยากาศตอนนั้น
ผม อันนี้ก็มีมิตรสหายเพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่
ผมก็คือกับสี่หก จนมีอาการปะทะมีอะไรกัน
อ่า
แล้วได้มิตรสหายเพิ่มขึ้นหนึ่งคนชื่อตู่เรียนเทพช่างช่างอีเล็ก
ตู่เทพช่างช่างอีเล็กนะฟังอยู่นี่เป็นเพื่อนกับวี
ใช่ครับ
อ่าน่าจะเป็นเพื่อนถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วย
เป็นเพื่อน
อ่า
อภัยกันได้มานานแล้ว
นะ
อ่าโอเคโอเค
อ่าเขาเป็นคนดีมากเขาเป็นคนดีมาก
เหตุ เหตุการณ์นี้
อ่า
อยู่ด้วยกันทั้งคู่
อ่า
อืม
และอยู่ด้วยกันหมด
อ่าอ่า
เหตุการณ์นี้มันไม่น่านะ
อ่า
คือมันไม่น่าอะไรคือเราช่วงนั้นก็จะพูดได้นะ
มันพูดได้เพราะมันวัยรุ่นมัน
ใช่
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยคะนองวัยคะนอง
มันคึกขนองคึกขนอง มีทั้งหมดสามเหตุการณ์เพราะว่า
อ่า
น่าจะสามเหตุการณ์เพราะว่าเราปะทะแล้วเราก็หลบหลีกนะไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเชิญแขกพวกนี้ไม่ใช่
ครับ ครับครับ
และเหตุการณ์ที่เจ๋งที่สุดคือโดนเพื่อนฝูงมากที่สุดก็คือเขาขึ้นมาทั้งคันรถ
เราผ่านเขาใช่ไหม
เราผ่านเขานั่งสี่หกตอนแรกผมนั่งประตูนี้สองคน
ครับ ครับ
ขึ้นบันไดมาประตูหลังมันจะมีเบาะคู่ก่อนก่อนจะเป็นเบาะยาว
ครับ ครับ
หลังจากนั้นบอกไอ้โอคนละฝั่งเลยไปนั่งเบาะยาวคนละฝั่งและโอเนี่ยมันมีมีดขูดเกล็ดปลา
ใช่ครับ
ครับ
ด้านหนึ่งแหลมด้านหนึ่งทู่
ครับ
พอถึงบางจากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็เลยบอกไอ้โอเอามีดไว้ที่กู
อืม
ผมก็เอามีดไว้ที่ผม
ครับ
ผมก็ใส่สายน้ำเงินฟ้าปทุมคาอยู่เพราะผมเพิ่งจบใหม่
ครับ อ่า
พี่ปสขึ้นมาบางจากเขาก็ขึ้นมา เขาก็เข้ามาเช็คตาม
ถาม
ตามระบบมึงเรียนที่ไหนเรียนที่ไหนอะไรเงี้ย
ถาม
อ่าถามเรา
ถามผมก่อนแต่ผมไม่ตอบผม
ถามเรา
อ่า
นิ่ง
ผมก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่มีใครตอบ
แล้วบอกว่ามึงใส่สายน้ำเงินฟ้าทำไม
อืม
อ่า
ผมก็ไม่ตอบแล้วผมถือสมุดของเทคนิคบุญพลอยู่
บุรพลกันอยู่
เห็นเลย
เขาก็ดึงสมุดไปอ่าน
อ่า
บูนี่หว่า
บูนี่วา
เขาเปิดหัวเข็มขัดดูอีก
รู้เลย
ผมไม่ได้ใส่หัวเข็มขัดบูแต่ผมมีมีดอยู่ตรงนี้
อ้าว อ๋อเราเหน็บมีดตรงนี้เราเหน็บมีดที่เอวที่ตรงนี้ที่ตรงนี้
อ๋อใช่ ใช่ครับเออยังไงก็ฝากขอโทษพี่ๆด้วยนะพี่มันเป็นเหตุการณ์วัยรุ่นเป็นวัยรุ่นยังไงก็เพื่อมารยาท
อ่ะเป็นอดีตเป็นอดีตอ่ะ ครับอืม
ก็ได้มารุมมาตุ้มกัน
นิดหน่อยนิดหน่อยบนรถ
ครับผมไม่นิด
ไม่นิดเหรอ
ของเขาไม่นิด
เขาขึ้นมาเยอะใช่ไหมหน้าโรงเรียนใช่ไหมหน้า
โอ้โห
หน้าโรงเรียนใช่ครับเหตุการณ์นี้ถาม
โรงเรียน โอ้โหกำลังเลิกตอนคืนเหรอ
อืม
ใช่ครับกลางคืนครับ
แสดงว่าเขากำลังเลิกเรียนเทพช่างเลิกเรียน
ใช่ครับ ก็คือผม
เราไปกี่คน
สองคนครับ
โอ้โหสองคนเดนตายเลยที่นี้
แต แต่
อันนี้เล่าถึงภาคค่ำนะครับ
ภาคค่ำนะครับ
ภาคค่ำภาคค่ำ
จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากทำใครแต่
อ่า
ใช่
ภัยมันมาถึงภัยมันมาถึง
แต่เราพกของไง
ใช่ครับ
ของแค่นิ้วมือเดียวมีดขูดเกล็ดปลา
อืมอ่า
คือวันนั้นอ่ะถ้าพูดตามหลักอ่ะผมมีมีดขูดเกล็ดปลา
ครับ
แล้วก็ไม้ไม้แหลม
อ่า
ไม้แหลมไม้เสียบไก่เนี่ย
ครับครับ
นั่นแหละผมเอาไม้เสียบไก่เก็บไว้ในสมุด
อ่า
แต่เพื่อนผมสะกิดแล้วบอกเอามานี่ คือผมก็เลยให้มีดไป
อืมอืม
ผมยื่นมีดให้
อืม
แต่ตัวผมเองอ่ะมีไม้ไม้แหลมอยู่
อือฮึ
ผมก็ได้เอาไม้แหลมนี่แหละก็มีไอ้นี่สู้มั่งใช่แต่วีแต่ทางเพื่อนผมเนี่ย
สู้สู้กันสู้กันอ่า วีใช้มีด
วีใช้มีด
อ่า
ก็มี
ปะทะกันบนรถ
ปะทะกันใช่บนรถ
บนรถบนรถอ่า
ปะทะกันเหตุการณ์นั้นครั้งใหญ่มาก
อ่า
แล้วผมก็ลงตรงโลตัส
ครับ
เขาลงอำเภอ
ครับ
ผมนั่งแท็กซี่ย้อนมาผ่านบางจาก
ใช่
โอ้โหตามมาอีกอะ
ตามไม่ใช่
ตามเรามาอีกเหรอ
ตามไล่ผมอะ
ครับ
ตามไล่ผมอ่ะ
มืด
ตามล่าเราว่ากันเถอะ
เออตามไล่ และยุคนั้นมันมันไม่ใช่ว่าขึ้นรถเมล์คันนี้จะขึ้นคันหน้าได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แม่งก็ต้องรอรอบรถเมล์มา
เออมันรอมันรอนาน
ใช่ครับ
โบกแท็กซี่เลยครับ
ผมนั่งแท็กซี่แต่แท็กซี่ใจดีใช่ครับ
<laughs> สองคนเนี่ยนั่งไอ้ซีหนีอีก
ไม่มีตังค์สักบาท
ไม่มีตังค์เลยครับ
ก็ทำไงอ่ะก็ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นทางด่วนด้วย
ขึ้นไปก่อนยังไม่บอกว่าเมียเออ
ขึ้นทางด่วนอีก
ใช่ครับ
พี่จ่ายไปก่อนผมไม่มี
ไปไหนทางด่วน
ทางด่วนคลองเตยบ้านผม
คลองเตย ขึ้นหกสองครับ
เออเลี้ยวซ้ายไอ้เลี้ยวตรงนั้นคลองเตย
ลง ครับ
ก็ตอนนี้จะไปส่งเพื่อนไงพี่พอดีมันมีเรื่องก่อนตรงบางจาก
ใช่ ต้องย้อนกลับไปทางนี้
ก็
ใช่คือเด็กช่างยุคนั้นเรารู้อยู่แล้วมีเรื่องตรงนี้ปุ๊บ
ก็
ต้องย้อน
ต้องย้อนครับถ้าใครไม่ย้อนเสร็จ
ใช่ใช่ เขาก็ตามเราอีก
ตามทุกรายเสร็จตำรวจดักจับเรียบร้อยคือผมก็ต้องย้อนกลับกลับกันมา
อืม ตอนนั้นเทพช่างตามเราไหม
ตา
ตามครับ
ตามทำอีกเหรออ๋อ
ทำครับ แต่ผมขึ้นแท็กซี่มาลงที่ทำงานแม่ผม
ครับ
แถวท่าเรือคลองเตย
อื
มาลงโอ้โหโดนกันได้
ม
โดนแม่ด่า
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 เอ
ยับเลย
อ นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์ที่วีโอบอกว่าขึ้นรถกลับบ้านเจอเทพช่างกำลังเลิกพอดีก็มีบุรุมตุ้งเป็นรถเราสองคนเรามีอาวุธเราก็สู้ไปอะไรไปนะก็คือ
ใช่ ใช่
ก็เจ็บกันบ้างนิดหน่อยอ่าโอเคตามนี้แล้วเราก็ลงรถแท็กซี่วนกลับมาอีกทางหนึ่งโดนไล่
ใช่
พอกลับมาเช็คเขาปุ๊บเขาก็รวมตัวกัน
อ่า
เยอะมาก
เยอะมากแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ
มัน
เราก็เราก็เหวอไปแล้ว
หน้าโรงเรียนด้วย
ใช
ใช่แล้ว
่
เออ
เราแต่คือ เราทำทำแบบการใหญ่เกินอ่ะสองคนทำการใหญ่เกินเออ
อ่าสองคนอ่า
ใช่ครับเรื่องถึงโรงเรียน
ถึงเรียนเราเหรอ
เออ
ใช่ครับ
ถึง
เออมาถึงได้ไง
ดังยัน
ดัง
ดังมากอ่ะ
แล้วเรียกอาจารย์อาจารย์ไม่เรียกเราไปคุยเหรอ
เรียกก็คือ
ไม่ไม่เรียกครับอาจารย์อ่ะคือเขาเขาบอกให้ใครมีเรื่องเมื่อคืนวะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ไม่มีใครรับอยู่แล้ว
ใช่เรา
ใช่ครับ
ไม่มีใครรับอยู่แล้วไม่มีใครรับอยู่แล้ว
ก็เงียบ
แต่เขาเขารู้
ว่าเป็นเราเป็นเราอยู่แล้วสี่หกก็มีไม่กี่คนเองเนี่ย
ว่าสายสี่หก เขารู้ คือคือคือผมอะสี่หกสอง
ใช่ครับ
ครับ
เจ็ดคือผมอะในโรงเรียนอาจารย์ทุกคนจะรู้ว่าผมเนี่ย buddy กัน
อ่า
buddy กันมาตลอด
อ่าฮะอ่าฮะ
มีผมต้องมีวีอยู่งั้นมีวีก็มีผม
ครับ ครับ
อยู่กันแบบเนี้ยรอบค่ำ
อ่าครับ
จนกลับบ้านเจออาจารย์ก็สะกิดมีอาจารย์ท่านหนึ่งสะกิดว่า อย่าเพิ่งมานะบอกผม
ช่วงนี้
ว่าไม่ต้องมาเขารู้ว่าเป็นผม
เขาจะเก็บเราเหมือนกันตามเรา
ใช่คือผมอะ ความที่อยากไปเรียนต้องนั่งไปหาเพื่อนสองศูนย์เจ็ด
นั่งปอยี่สิบไปก่อนแต่ก่อนมีปอยี่สิบก่อน
ปอ
เปลี่ยนสายเลยเหรอ
ผมต้องนั่งไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ว่าก็ระแวงอ่ะ
อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่าระวังตัวดีกว่า
ระแวง คือ
เออระแวง
ใช่ครับ
อ่าผม
ตัว
คือ
ไปเล่นเขาไว้
อ่าปอยี่สิบ
คือผมผมขึ้นทางด่วนไม่ได้
ครับ
หนึ่งเมื่อก่อนหนึ่งแปดศูนย์
ครับ
ผมก็ไม่ได้เขารู้
ไม่ได้เขารู้อีก
สี่หกผมเขารู้
รู้
ผมต้องนั่งปอยี่สิบ
อ่า
ไปลงที่สแลน้อย
อ่าไปเจอผม
ลงสแลสแลน้อย
ไปเจอวี
แล้วก็ไปเจอวีแล้วผมก็ต้องนั่งสองศูนย์เจ็ดกลับ
มาสองศูนย์เจ็ดฝั่งนี้มาเรียนหนังสือขากลับก็เหมือนกันเหรอ
ใช่ ใช่ ขากลับผมก็ต้องกลับสองศูนย์เจ็ดมาลงสแลน้อย
เออขากลับนั่งสันเจ็ดแล้วก็ต่อปอยี่สิบไป
แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยบางจากเขาก็จ้องเราอยู่ไงถ้าเราผ่านสุขุมวิทเนี่ยเราอาจ
คือผม คือใช่ครับ
โดนโดน
จะอาจจะโดนนะเพราะว่าเราไปเล่นเขาไว้ด้วยใช่ป่ะ
คือตอนนั้นผมว่า ตัวตัวตัวผมเองอ่ะเขาเริ่มคือทางบางจากอ่ะ
เขารู้แล้ว
เขารู้แล้วว่าผมเป็นใคร
ว่า ว่าเป็นเรา
ใช่แล้วเขารู้กระทั่งว่าผมอ่ะ จบจากปทุมคงคา
อ้าวโอ้โหนี่ก็ถือว่า
เขารู้เพราะเขาเช็ควันนั้น
รู้เลย
เขาเช็ค
เอกสารเงินฟ้า
อ๋อครับเขาเห็นข้อมือเราด้วยมั้งวันนั้นใช่ไหม
เขาเช็คทุกอย่างว่าผมจบจาก ใช่ จบจากปทุมคงคา มาต่อที่นี่
ครับ
แม้กระทั่งรู้ว่าผมเนี่ยชื่ออะไร
อ่า
ในสายคลองเตยนะครับ รู้หมด
ก็มีมีโดนพี่ๆเหมือนกันโดนพี่ๆเขาเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่โดน
ใช่
ก็มีโดนบ้างอ่า
เล่า เล่ารอบแรกก่อน
อ่า
รอบหลังก็จะบอกว่าวิ่งก็มีใช่มี
มีไหมมีงานวิ่งไหม
เอางานวิ่งบ้างเอางานวิ่งเออ
อยากรู้งานวิ่งหน่อยอยากฟังงานวิ่งหน่อย
งานวิ่งนี่นั่งกินเหล้าสี่แยกบางนาว่าค่ำ
ครับอ่า
มีนิดาอยู่มาสี่คน นั่งสี่แยกบางนา เปิ๊บเมาแล้วพี่
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่ง
ฝั่งซ้ายของบกส
อ่าโอเค
ฝั่งมุ่งหน้าไปชลบุรี
ครับ
แยกบางนา
ครับ
เมาแล้วกินเหล้าสองทุ่มแล้วเพื่อนก็ออกไปชวนเอากันออกไปดูดบุหรี่ไปไหนไม่รู้ไปเจอ วิใหญ่สายยี่สิบห้าเขา
เต็มคัน
คณะบางจากเขายี่สิบห้า
เต็มคันเลย
ผมก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ของที่ไปทำอะไรเขาไว้ผมไม่รู้
เออ ไม่รู้
พอมาปุ๊บสตาร์ทดิเลี้ยวซ้ายสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทแบบวิ่งเลยนะพี่เพราะว่ายังไม่ตั้งหลักมีทั้งปืนทั้งระเบิดอันนี้มีจริงเพราะว่าเขายิงมาจริง
อ่า
ถาม
ไล่หลังเราเลยเหรอ
ไล่หลังเลยครับ
ตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
สองนัดครับ
อ๋อยิงมาสองนัด
ครับไม่รู้ว่าระเบิดปิงปองหรือว่าปืนแต่ปืนแน่หนึ่งนัด
นัดนัดหนึ่ง
ครับก็วิ่งวิ่งสี่หกแม่งไม่จอด
ไม่จอด
สี่หกฝั่งขาที่จะมุ่งหน้าไปชลบุรีนะครับฝั่งมุ่งหน้าไป
ครับไปทางเซ็นทรัลบางนา
ใช่ครับผมแม่งไม่จอดแล้วผมพี่หลังด้วย
อ่า
เอ่อพี่หลังที่มาจากเทพช่าง
ไปด้วยกันเลย <laughs> กอดคอกันแหวว
เอ่อวิ่งวิ่งผมก็วิ่งวิ่งโหลูกพี่ก็มาเยอะสายบางน้ำมาเต็ม
เต็มคัน
วิ่งหมด
วิ่งหมด
ผมก็วิ่ง
วิ่งก็ต้องก็ยอมรับไม่ไม่ไม่เสียหายไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
ไม่มีไม่ยอมรับก็เป็นเรื่องจริงฝากพี่ท่านที่อ่าที่พี่พี่เจ้าเขามาเล่าต่อได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง
อ่า ได้ได้ ครับ
นั่นก็วิ่งไปถึงเกือบไก่ย่างลอยฟ้า วิ่ง
<laughs> ไป
ฟิตอะฟิตจัดอะ
ฟิตเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าผมก็ยังวิ่ง
เพราะว่าเขามีของหนักวันนั้นเขามีของหนัก
เออ อืม
ก็เหมือน
แต่ว่ามันมันก็ อ่ะมันเป็นเหตุการณ์หนึ่งอะพี่
เออมันก็
มีได้มีเสียนะมีช่างเข้าไป
มันก็มีเราทำเขาก็มีเขาทำเราเราวิ่งก็ได้ไม่เป็นไรเล่าได้ครับเล่าได้
ใช่ อย่าง อย่างอย่างผม
อ่ะโอบ้างโอบ้าง
เรียนรอบค่ำ
ครับ
อ่าไอ้ผมเรียนกลับมาเรียนรอบค่ำปวส
ครับ
ผมรีบไปเรียน
อ่า
ผมใส่เสื้อฟ้ากางเกงยีนก็ตามปกติ
ครับ เต็มทรง
แต่ผมอะวันนั้นเป็นวันสอบ
ครับ
ผมนั่งรถวินมอไซค์จากบ้านผมคลองเตย
อืม อือฮึ
ไปลงเซ็นทรัลบางนาเพื่อต้องการหลีกเลี่ยงทุกอย่างเพื่อต้องการไปสอบอยากจะไปสอบ
อือฮึ ไม่อยากเจอ
ไม่อยากเจอ
อ่า
ผมไปสอบ แต่ทุกทีอะผมจะมีของของหนัก
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยผมอะ ไม่ไม่วันนั้นสอบไม่อยากจะอะไรทั้งนั้นผมก็เหน็บแค่
ครับ
ผมจะพกแค่เหล็กคุชาร์ป
ครับ
ผมไปปุ๊บ ผมเดินข้ามเซ็นทรัลบางนาผมเดินลงเซ็นทรัลเสร็จผมเดินข้ามเดินไปถึงหน้าโรงพยาบาลผมเห็นเสื้อฟ้านึกว่าพวกเดียวกัน
ครับ นึกว่าเป็นเราเลย
นึกก็เอ้ยพวกเดียวกันนั่งสามสองมา
อ่า
ผมก็ขยักหน้าให้ผมผมก็ยักหน้าให้ผมก็หยุดหยุดแล้วผมก็ยักหน้าให้
นึกว่าเพื่อน
นึกว่าเพื่อนนึกว่ารุ่นน้องอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
สักพักขวดลอยตามมาเลย
จากบนรถอะนะ
จากบนรถ เพ่งใส่ผมผมไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วนี่หว่า
ผมหยุดผมหยุดหันมาเอาไหม
อ่า
บอกมาตัวตัว
เพราะเรามาคนเดียวอ๋อ
ใช่ผมบอกตัวตัวเขาลงมาเลย คู่แรกสอง
ครับ
คู่สองลงสองเป็นสี่
อ่า
คนที่ห้าลงมา ผมก็วิ่ง
เขาเยอะกว่าเรา
ไม่เยอะผมมาเงาวิ่งเลย
อ๋อมีมีมาด้วยมีตัวด้วยอ๋อมีตัวด้วย
ใช่ของหนัก ยิงผมเม็ดแรกขาผมก้าวไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> ลั่นไหม
ลั่นครับ
ปึ้งเลยเหรอปังเลย
ปั้ง ผมหันหลัง
หันหลังได้
มีผู้หญิงตอนนั้นตอนนั้นมีผู้หญิงคนท้องยืนอยู่ข้างผมข้างตู้โทรศัพท์
ครับครับ ครับ
มากอดผมผมสะบัดสะบัดเสร็จนัดสองมาผมวิ่ง
อืม ยิงสองนัดเหรอ
ยิงทั้งหมดสี่นัดครับ
โห
ผมวิ่งไปถึงปากซอยโรงเรียนผม
ครับ
มีรถกระบะอีกคันหนึ่งจอด
อ่าอ่า
จอดแล้วก็ลงมาไล่ผม
ครับ
ผมผมก็วิ่งผมวิ่งเข้าซอยโรงเรียน
อืม
ผมวิ่งเข้าซอยโรงเรียนจนรุ่นพี่
ครับ
เห็นที่เป็นอาจารย์บอกแล้วรุ่นน้องก็ออกมากันมาช่วย
อืม
เหตุการณ์นี้แหละที่อาจารย์นิพนธ์รับรองผมว่าผมไม่ได้เป็นคนหาเรื่อง
ใช่
ผมเป็นคนโดนหาเรื่อง
ก็ถือว่ารอดมาได้ก็ถือว่าดีนะทั้งสี่นัดอ่ะไม่โดนใช่ไหมไม่โดนไม่โดนสักนัดเลยใช่ป่ะครับแสดงเขายิงไล่หลังเราแต่โอ้ก็คือหนีเลี้ยวเข้าซอยโรงเรียนทันก่อนทัน
ไม่โดนเลยครับ ใช่ครับ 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 ก็คือไล่ผมมาถึง อ่าที่ผมเคยให้ไปดูตรงโรงไม้อะ
อ่าตกลงไม้
แล้วทีนี้มีอาจารย์เขายืนอยู่หน้าโรงเรียนเห็น
ครับ ครับ
ว่าผมว่าเป็นคนถ้ามีเรื่องนะผมจะไม่วิ่งผมจะเดินทรงของผมเข้าโรงเรียน
อ่าอ่าอ่า ครับ
ผมก็จะเดินของผมเข้าโรงเรียนธรรมดาอาจารย์จะไล่มั่งอะไรผมก็จะเดิน
อ่า อ่า
แต่ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นผมวิ่งเขาเอะใจ
แสดงว่าโดนโดนของหนักมาแล้วเราก็ไม่ได้หาเรื่องด้วยอ่า
เขาเอะใจว่าใช่ ใช่ครับ ก็เลยมีรุ่นน้องออกมาออกออกมากัน
ครับ อืมก็มาช่วยกัน
ใช่ครับ
อืม
วันนั้นผมก็เลยเข้าห้องปกครองโดน
โดนอีก
แต่ดีอาจารย์
อาจารย์เขาเห็นเขาว่าแก้ให้เราใช่ป่ะอืม
อาจารย์นิพนธ์ ใช่ครับอาจารย์นิพนธ์ เป็นคนรองรับผม
อันนี้ครับคือทั้งสองท่านก็เล่าเหตุการณ์แบบว่าสบายๆนะแบบ
ครับ
เหตุการณ์ที่โดนบ้างอะไรบ้างมันต้องมีบ้างคือเราทำคอนเทนต์ช่วงแรกพอเป็นช่วงท้ายก็อาจจะเล่านิดหน่อยให้มันมีเหตุการณ์นู้นนี่นั่นเพื่อให้มันเข้ากับช่องหน่อย
ครับผม ครับ ครับ
นิดนึงติ่งๆไปแต่ว่าก็ไม่ได้ลึกถึงขั้นจะไปทำร้ายอะไรใครไม่ไม่อ่าเหมือนให้กินกลิ่นนิดนึงว่าความนิดาก็ยังมีอยู่ในตอนนั้นมีตัวตนเจออะไรบ้างส่วนใหญ่คู่อริก็จะเป็นบางจาก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับมี
ใช่ไหมยุคนั้นเนี่ย
บางจากเปรมฤทัย
ครับ
ขอโทษนะครับที่เอ่ยชื่อ
อืมส่วนใหญ่เป็นประมาณนี้
แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรเยอะมากมายแต่ส่วนใหญ่ก็คือบางจากล้วนๆเพราะว่าเปรมก็กำลังจะยุบน้อยหน่อย
ใช่ประมาณไม่มีอะไรเยอะมัน ใช่
เป็นคนน้อยแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
แต่บางจากเขายัง fever อยู่ช่วงนั้น
ใช่ครับ
แต่ว่าโดยการเดินทางของเราก็ต้องเจอ
คือคือคือต้องเจอใช่
เจอบางจาก
เจอเพื่อนเราสหายเก่า
ครับ
สหายเก่านะ
อืมไม่ต้องคิดมากเพราะว่าสหายเก่าก็มีได้ล่าบ้างอะไรไม่
คือ
อ่าอ่า
ต้องคิดมากแค่ไม่มีโอกาสได้มาเล่าหรือว่าอะไร
ใช่ครับ
ผมก็ยินดีเล่าแค่เท่านี้ดีกว่าเออมันไม่ไม่ได้ไม่ได้เบียดเบียนเอ่อความรู้สึกใคร
เท่านี้อ่าอ่า อ่า
มากไป
วันนี้ก็ทั้งสองท่านก็มาเล่าถึงนิดานะบริหารธุรกิจและวิศวกรรมนะก็คือตั้งแต่ยุคแรกๆเลยที่ทั้งโอและวี
ยังขอบคุณ ใช่
ครับ
เข้ายุคแรกที่บอกถ่ายทอดนะแต่ช่วงหลังอาจจะมีเล่านิดหน่อยท่านผู้ชมก็
ใช่
ก็ได้ฟังกันไปแล้ว
ครับ
ครับ
ทั้งสองท่านก็ได้เล่าประวัติของนิดาไปบ้างแล้วไม่มากก็น้อยแล้วก็อาจจะมีประวัติช่วงท้ายนิดหน่อยกับกรุงเทพช่างแต่จะอยากจะบอกว่าทุกวันนี้ทั้งสองท่านก็มีเพื่อนเยอะแล้วเป็นเพื่อนเทพช่างเขามีใช่ไหมทั้งวีทั้งโอว่าก็อยากจะเป็นเพื่อนกันแหละไม่ได้อยากมี
ใช่เยอะครับ
อะไรติดค้างกันไปแต่อาจจะขอเล่านิดนึงถึงในอดีตที่ผ่านมาใช่ไหมครับทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันดีที่สุดนะครับแล้วตอนนี้ โอกับวีทำอาชีพอะไรฮะโอเอาเอาเอาโอก่อน
ผมเป็นผู้ช่วย
ครับ
ทนาย
ครับ
คือทนายเอกจริงใจ
ทนายเอก
ทนายจริงใจ
ทนายจริงใจครับ
ครับ
เอกบูรณพล
คน
พี่เอกบูรณพลเราเนี่ยนะเอกสี่หกเราเนี่ยนะที่เพิ่งออกรายการผมไปเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อคือโอเป็นผู้ช่วยทนายความอ่า
ครับครับ แล้วก็เป็น ทางพี่เอกเป็นผู้อำนวยการสร้างหนัง
น่าสร้างหนังโฟคิงด้วย
สี่คิง ใช่ครับ
นะครับแล้วก็โอก็คือมาช่วยพี่เอกแหละอ่าในในหลายๆงานในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำนักกฎหมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องหนังก็เราก็เป็นผู้ติดตามช่วยดูแลพี่เอกในหลายๆเรื่องใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม
ด้านอื่นๆด้วยแล้วกันก็ถือว่า
ใช่มีด้าน งานราชการของแกอีก
ด้วยอีกอ่าตอนนี้ก็คือ
ครับผม
โอก็คืออยู่สำนักงานกฎหมายของพี่เอกบุญพลสี่หกนะครับสำนักงานกฎหมายอะไรอะพร
ครับ สำนักงานกฎหมาย ทนายความพรพิทักษ์สิทธิ์ครับ
พรพิทักษ์สิทธิ์
ใช่ครับหรือเขาเรียกว่าทนายจริงใจครับ
อ่าทนายจริงใจ
ครับ
สำนักงานกฎหมายพรพิทักษ์สิทธิ์ทนายจริงใจหรือทนายเอกนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือ
ครับ ใช่ครับ หรือที่เรียกกันว่าพี่เอกบูรณพ
พี่เอกบุญพลทนายจริงใจแล้วกันอ่าโอก็ทำงานอยู่นะครับแล้ววีครับตอนนี้ทำ
ครับผม ครับผม
ก็
อาชีพอะไรครับเนี่ย
รับราชการครับ
รับราชการนะครับ
ครับ
เป็นอะไรครับบอกบอกได้ไหมบอกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เอาแค่คิดว่ารับราชการแล้วกันอ่า
ข้าราชการ
แต่หน้าโหดๆอย่างนี้แต่รับราชการนะครับนี่
ก็ใส่วิกมา
<laughs> วีก็จะเป็นคนมีอัธยาศัยดีเล่าฮาๆสนุกสนุกมีมุกตลอดก็วีรับราชการนะครับปัจจุบันน้องๆก็ดูเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยจบนิดาคนหนึ่งทำงานสำนักงานกฎหมาย ส่วนอีกท่านหนึ่งก็รับราชการก็ถือว่ามีอนาคตที่ดีทั้งคู่ถูกไหมครับก็อยากจะให้ทั้งสองท่านนะฝากน้องๆหน่อย
ครับ
ปัจจุบันอะไรเงี้ย
ได้ครับได้
อ่าให้ให้วีฝากนิดนึงครับ
เอาพี่โอก่อนก็ได้ครับ
อ่าพี่โอก็ได้อ่า
ก่อน
ก็ เรื่องการใช้ความรุนแรง
อ่า
ยุคนี้เราหมดกันแล้วครับ
ครับ
ใช้ยุคทำมาหากินกันดีกว่าแข่งด้วยการเรียนรู้
ครับ ครับ
เพราะว่ามันหมดแล้วยุคที่จะไล่ฆ่ากันไล่แกล้งกัน
ครับ ครับ
ครับผมก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาเรียน
ครับ
ทำงาน
ครับ
เพื่ออนาคตของตัวเองและ พ่อแม่
อ
และครอืบครัวครับ
ม ครับอ่ะวีฝากนิดนึงครับ
ครับไอ ก่อนจะฝากก็คือไม่อยากห้ามหรอกเพราะว่าตอนวัยรุ่นก็ไม่มีใครห้ามได้
อืม ครับ
แต่ ต้องเรียนให้จบก่อน ถึงจะ
อ่า
ทำอะไรก็แล้วแต่ในทางการเรียนอะไรนะครับ จะห้ามไม่ห้ามครับ แต่จะจะบอกว่าให้คิดถึงอนาคต
ครับ
ของคนข้างหลัง
ครับ
มีสติในการใช้ชีวิตครับ ขอบคุณครับ
อืมก็คือมีสติคิดถึงพ่อแม่เยอะๆ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคิดถึงอนาคตด้วย
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นแง่คิดของทั้งสองท่านที่ฝากให้กับน้องๆนะเห็นวีบอกว่าจะพูดถึงหนังสี่คิงหน่อยฝากนิดนึง
อ๋อครับ เออฝากฝากหนังเรื่องสี่คิงด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นพี่ก็คือพี่เอกปุณพลได้เป็นผู้ในการสร้างแล้วก็จับมือกับพี่กนกอินทระประชาชื่น แล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายท่านเพื่อจะผลักดันให้หนังเรื่องนี้
อ่า
ให้ดูเป็นเยี่ยง ไม่ได้ให้ดูเอาอย่างนะครับ
ครับ
เพราะที่ผ่านมาแล้วมัน ศักดิ์ศรีที่ได้มาไม่รู้จะเอามาเพื่ออะไร ฝากไว้เท่านี้ครับ
อืม ฝากด้วยใช่ไหม
ฝากด้วยครับฝากหนังครับฝากหนังให้ไปดูครับเอาเยี่ยงอย่าเอาอย่าง
อ่า
แล้วก็ศักดิ์ศรีที่ได้มาได้มาเพื่ออะไร
ครับ
ครับ ก็ฝากน้องๆคิดแล้วกัน เพราะว่าเป็น ยุคที่ ครั้งหนึ่งเราก็ไม่มีใครห้ามเราได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
เอ่อ เอ่อต้องขอบคุณนะที่ยังให้เรามีตัวตนคำว่านิดาบริหารธุรกิจและวิศวกรรม
อ่าวันนี้ผมก็มาเปิดไง
ครับผม
เปิดโลกนิดาให้ท่านผู้ชมรู้ว่าจริงๆแล้วนิดาก็ยังมีตัวตนซึ่งหลายๆคนยังไม่เคยฟัง
ใช่ครับ ใช่และไม่รู้ว่านิดาบริหารธุรกิจและวิศวกรรมคือ
ถูกไหม ไม่รู้ด้วย ยุคแรกๆเนี่ย
คือใคร
ยังไม่มีใครรู้ไง
และเป็นอาชีวะอาชีวะที่ไหน
ใช่การแต่งตัวอะไรก็ยังไม่มีใครรู้เมื่อกี้โอ๋ก็เล่าไปแล้วว่า
ใช่ครับ
ได้ได้
เสื้อชงเสื้อช็อปเสื้อนักเรียนเป็นยังไงยังไม่มีใครมาเปิดโลกมากกว่าใช่ไหมวันนี้ผมก็ขออนุญาตทางไม่ว่าจะเป็นพี่ๆบุรณพลด้วยแล้วกันแล้วก็ทางฝั่งนิดาขออนุญาตเปิดโลกของนิดานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ
ให้โลกภายนอกได้รู้ว่าเออ การใช้ชีวิตการไปเรียนการเดินทางใช่ไหมการแต่งตัวจนถึงโอ๋เขาถึงบอกอยู่
ครับ
ถึงโรงเรียนปิดอ่ะ
ครับ
นะโอ๋กลับไปเรียนใหม่โอ๋ก็บอกยุคในยุคที่โรงเรียนปิดเลยด้วยซ้ำช่วงยุครื้อโรงเรียนอ่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ทางช่อง Dekchang ทีวีเก้าสิบก็มีเป็นกระบอกน้ำนะครับสีแดงสดใสจะมีเนี่ย เขียนว่า Dekchang ทีวีเก้าสิบมอบเป็นที่ระลึกให้ทั้งสองท่านด้วยนะครับก็เป็นกระบอกเก็บความเก็บความเย็นเก็บความร้อนมีอุณหภูมิด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเป็นของที่ระลึกนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เขาเรียกสิ่งสิ่งเทียมอาวุธป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้คือกระบอกกระบอกน้ำครับขอบคุณนะครับ
ครับ
เป็นของ
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ที่ระลึกครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ก็
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เราก็มาเปิดโลกของนิดาบริหารธุรกิจและวิศวกรรมไม่มากก็น้อยนะครับทางรายการ Dekchang ทีวีก็ต้องขอขอบคุณทั้งโอ
ครับ
นิดาศูนย์หนึ่งสายสี่หกแล้วก็วีนิดาศูนย์หนึ่งสายสองศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็อยากให้ติดตามช่อง
ครับ
Dekchang ทีวีเก้าสิบนะครับว่าเทปหน้าเนี่ยเราจะไปสัมภาษณ์ใครก็ฝากติดตามพวกเราด้วยวันนี้เราทั้งสามคนขออนุญาตลาไปก่อนต้องขอบคุณของสองสองท่านด้วยนะครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อำล อะไรโบกมือแกว่งไกวหมายถึงจากลา สิ้นสุดแล้วบางนา สิบเอ็ดปีของชาวช่างกล เรื่องราวดีๆจะเก็บไว้ในห่วงความทรงจำไม่ว่าเช้า หรือค่ำ พวกเราคือนทก อำลาอะไร เหมือนหัวใจมันจะสลายที่แห่งนี้เคยมีเพื่อนตายเคยกอดคอกันสู้ฟันฝ่า พวกเราชาวนาเคี้ยวกับคนต้องเป็นหนึ่งเดียวปล่อยพื้นนา เปล่าเปลี่ยวเอาคนกับเขียวไปที่แห่งใด